วิหารคาร์นักนับว่าเป็นหนึ่งในศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากอารยธรรมอียิปต์โบราณ ซึ่งมีการขุดค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งโบราณวัตถุและโบราณสถานมากมายจากที่นี่ ซึ่งถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อประวัติศาสตร์และโบราณคดี วันนี้ Abdulthaitube จะขอพาผู้ชมไปเที่ยวชมวิหารคาร์นักผ่าน 7 สถาปัตยกรรมสำคัญและน่าสนใจที่อยู่ภายในวิหารอันยิ่งใหญ่แห่งนี้กันครับ งานดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำ3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้าน อยากเรียนเพื่อทำงานโรงแรมหรือเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชตเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดัน สนใจติดต่อ 0971597447 1. วิหารแห่งคอนซู เป็นวิหารบูชาเทพคอนซู เทพแห่งดวงจันทร์ ผู้เป็นบุตรของเทพอามุนกับเทพีมุต เทพเจ้าผู้อุปถัมภ์แห่งเมืองทีบทั้ง3พระองค์จะถูกเรียกรวมกันว่า Theban Triad หรือกลุ่มเทพทั้ง3ของชาวทีบโดยวิหารหลักของคาร์นักนั้นอุทิศให้กับการบูชาเทพอมุนรา ในขณะเดียวกันก็มีวิหารเล็กๆที่อุทิศให้กับเทพีมุตผู้เป็นภรรยา ซึ่งวิหารแห่งมุตยังอยู่ในขั้นตอนการขุดค้นยังไม่เปิดให้เข้าชม และวิหารแห่งคอนซูผู้เป็นลูกชายที่เปิดให้เข้าชมได้แล้ว วิหารคอนซูมีลักษณะเป็นวิหารของอาณาจักรใหม่ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดแห่งหนึ่ง ส่วนด้านในวิหารการตกแต่งที่มีสีสันสดใสตามแบบวิหารอียิปต์ได้หลุดลอกหรือจางออกไปบ้างแล้ว จึงเห็นเป็นสีดั้งเดิมของผนังเสียส่วนใหญ่ นอกจากนี้ในวิหารยังมีห้องหนึ่งที่มีลึงของเทพเจ้าอยู่ด้านใน โดยมีความเชื่อว่าหากผู้ชายถูสิ่งนี้จะช่วยในเรื่องของการมีบุตรได้ 2. สวนพฤกษศาสตร์ของทุสโมสที่ 3 เนื่องจากตั้งอยู่ในส่วนท้ายของเส้นทางหลักในวิหารบูชาอมุนรา สวนพฤกษศาสตร์แห่งทุสโมสที่ 3 จึงไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมามากนัก สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยราชอาณาจักรใหม่โดยฟาโรห์ทุสโมสที่ 3 ที่น่าสนใจก็คือ ลักษณะโครงสร้างจะพิเศษแตกต่างจากสถาปัตยกรรมอื่น กล่าวคือเส้นทางที่จะเข้าไปในสวนพฤกษศาสตร์ จะต้องผ่านห้องโถงที่กว้างมาก ขนาดที่ต้องใช้เสาถึง 4 ต้นในการค้ำเพดาน ระหว่างเสามีรูปปั้นสฟิงซ์หันหน้าไปยังสวนพฤกษศาสตร์ บนผนังภาพแกะสลักซับซ้อนมากมาย หลายภาพเป็นภาพของฟาโรห์และเทพเจ้าขณะประกอบพิธีกรรม หรืองานเฉลิมฉลองต่างๆ เมื่อเข้ามาด้านในสวนจะมีการเจาะกำแพงเป็นช่องไว้ถึง 8 ช่อง ด้านในตั้งรูปแกะสลักเทพเจ้าไว้ ตามผนังแกะสลักเป็นภาพพันธุ์พืชและสัตว์แปลกใหม่ที่ฟาโรห์ทุสโมสที่ 3 พบเจอระหว่างเดินทัพในเอเชียตะวันตก ซึ่งนับเป็นผลงานของศิลปินหลวงที่ละเอียดและสวยงามมาก 3. บริเวณด้านนอกวิหาร การเยี่ยมชมด้านในของวิหารคาร์นักจะช่วยให้นักท่องเที่ยวได้เห็นในส่วนที่นักบวชและราชวงศ์เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้ในอดีต ตรงข้ามกับการเดินชมบริเวณด้านนอกของวิหารที่จะได้รับประสบการณ์จากมุมมองของสามัญชนชาวอียิปต์โบราณ โดยบริเวณทิศใต้ของเส้นทางหลักจะมีภาพแกะสลักพร้อมคำจารึกอธิบายถึงสงครามแห่งคาเดส ต้นเหตุที่ทำให้เกิดสนธิสัญญารามเสสฮัตซูชิลี หรือสนธิสัญญาคาเดสที่ลงนามและให้สัตยาบันโดยฟาโรห์รามเสสที่2แห่งอียิปต์กับกษัตริย์มูวาทาลีที่2แห่งฮิสไทต์เพื่อทำข้อตกลงรักษาความสัมพันธ์อย่างสันติระหว่างทั้งสองอาณาจักร ทางด้านทิศเหนือจะเป็นภาพแกะสลักการทำสงครามหลายครั้งของฟาโรห์เซติที่1ในเอเชียตะวันตกพร้อมกับภาพผู้ปกครองที่พ่ายแพ้นำเสนอส่วยให้แก่พระองค์และส่วนด้านหลังสุดนั้นจะเป็นส่วนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวิหารเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับเทพเจ้าสามารถเข้าพบได้เฉพาะมหาปุโรหิตและฟาโรห์เท่านั้น 4. พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งคานัก ในขณะเยี่ยมชมวิหารคานักอาจจะสังเกตเห็นว่าวิหารบางส่วนอยู่ในสภาพกำลังรื้อถอนซึ่งนักโบราณคดีค้นพบว่าแทนที่จะใช้หินใหม่เพื่อสร้างเสาวิหารฟาโรห์จะสั่งให้รื้อโครงสร้างเดิมแล้วนำกลับมาใช้ใหม่เป็นวัสดุสร้างเสาและเนื่องด้วยสิ่งเหล่านี้ถูกค้นพบใหม่ในบางวิหารนักโบราณคดีจะจัดการบูรณะและสร้างโครงสร้างดั้งเดิมที่ถูกรื้อถอนขึ้นมาใหม่แล้วจะแสดงในพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเช่นวิหารสีขาวแห่งฟาโรห์เซนุสเลสที่1งานสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของอาณาจักรยุคกลางที่มีอักษรอียิปต์โบราณแกะสลักอย่างประณีตหรือวิหารแดงแห่งฟาโรห์แฮเซปซุตงานสถาปัตยกรรมหินแกรนิตที่สวยงาม 5. ทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ ทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดถูกขุดค้นตามคำสั่งของฟาโรห์ทุสโมสที่ 3 โดยรอบบริเวณจะรายล้อมไปด้วยห้องเก็บของที่พักของนักบวชผนังหินและมีบันไดที่สามารถเดินลงไปในทะเลสาบได้ซึ่งบรรดานักบวชจะใช้เดินลงไปนำน้ำจากทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาประกอบพิธีกรรมทั้งยังเป็นที่ตั้งของห่านศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสัญลักษณ์ของเทพอามุนและเป็นสัญลักษณ์ของน่านน้ำยุคแรกซึ่งตามความเชื่อของอียิปต์โบราณน้ำคือต้นกำเนิดแห่งชีวิตนอกจากนี้บริเวณใกล้กันยังมีรูปแกะสลักแมลงสการับยักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าหากเดินวน7รอบจะนำความโชคดีมาให้ 6. ถนนแห่งสฟิงซ์ การก่อสร้างถนนเส้นนี้เริ่มขึ้นในยุคอาณาจักรใหม่แล้วเสร็จในช่วงปลายรัชสมัยฟาโรห์เนกทาเนโบที่ 1 โดยช่วงเวลาหลายศตวรรษที่ผ่านมาถนนเส้นนี้ถูกฝังกลบอยู่ใต้ผืนทรายจนกระทั่งปี 1949 ซาคาเรียโนนิม นักโบราณคดีชาวอียิปต์ได้ค้นพบรูปแกะสลัก 8 ชิ้นใกล้กับวิหารลักซอร์ในเมืองทีบซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นในการขุดค้นถนนเส้นนี้ จนถึงปี 2000 ถนนทั้งเส้นก็ปรากฏโฉมออกมาอีกครั้ง โดยเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนแห่งสฟิงซ์หรือถนนแห่งแกะ ซึ่งมีความยาวกว่า 2.7 กิโลเมตร เชื่อมต่อระหว่างวิหารคาร์นักกับวิหารลักซอร์สองข้างทางรายรอบไปด้วยรูปแกะสลักแบบดั้งเดิมถึง 1,057 ชิ้น แบ่งออกเป็น 3 ลักษณะได้แก่ สฟิงซ์ที่มีหัวเป็นแกะ รูปแกะสลักแกะตัวผู้แบบเต็มตัว และสฟิงซ์ที่มีหัวเป็นมนุษย์ที่พบเจอได้ทั่วไป 7. พิพิธภัณฑ์ลักซอร์ สมบัติและโบราณวัตถุจากวิหารคาร์นักถูกค้นพบโดยนักอียิปต์วิทยาชาวฝรั่งเศสชอสเลแยง โดยเขาได้ค้นพบหีบขนาดใหญ่ ด้านในเต็มไปด้วยรูปแกะสลักหิน รูปหล่อทองสำริด รูปปั้นขนาดเล็ก แผ่นจารึก เครื่องรางและโบราณวัตถุอื่นๆ ประมาณ 20,000 ชิ้น ที่เคยใช้ในพิธีกรรมของวิหารและการถวายบนบาน เลยยังใช้เวลาหลายปีในการขุดหีบนี้ขึ้นมา จนกระทั่งระดับน้ำกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้ไม่สามารถขุดค้นต่อไปได้ เขาส่งมอบสมบัติทั้งหมดที่พบไปยังเมืองไคโรขนส่งด้วยขบวนรถกว่า 10 ขบวน ร่วมกับเรืออีก 2 ลำที่ต้องขน 2-3 เที่ยว ซึ่งสมบัติที่พบยังไม่ได้รับการเปิดเผยออกมาทั้งหมด มีเพียงสมบัติที่อยู่ในสภาพดีที่สุดบางส่วนนั้น ถูกนำมาจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลักซอร์